อ่าวันนี้เราก็จะมาอัด Sniper Fury กันนะครับ
พ่อมึงตาย ช่วยกัน
เออ
ใครเขียน
นี่ครับ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้นะครับ
ใครเขียนมึงกูอะ
ใครอยากได้ให้เล่นเกมอะไรในโทรศัพท์ก็ add มานะครับผม
เขียนจะพ่อมึงตาย
ผมจะรีวิวให้ดู
เขียนกูสอบพ่อมึงตายใครเขียนเรียนได้แล้ว
ก็นะครับ ถ้าใครเพิ่งเล่นก็ตามผมนะครับ
เฮ้ยมัมเนี่ย
เพราะผมก็เพิ่งเล่นเนี่ย ก็วันนี้นั่งอยู่กับเพื่อนๆนะครับ เต็มห้องเลยเนี่ย ซึ่งเป็นสมาคมก้มหน้าของประเทศไทยนะครับ <laughs>
คือแม่ง
แต่นี้มันพีบีกันดีกว่า
ในโทรศัพท์มึงเล่นพีบีได้ด้วยเหรอ
เออแม่งกูอยากเล่นนี่แม่งไม่ได้กูต้องหลบเศรษฐีออกเศรษฐีแม่งพอกูโดนมาโดนอะไรไม่ได้เลย
ว่า ดูนะครับว่าวิธีการเล่นของมือใหม่
แม่ง
อ่าคนอย่างนี้ครับไม่ผ่านสักทีนะครับ ว่ามันจะต้องเล่นยังไง headshot นะครับ
กูสวย
ตายนะครับผม
ไม่ให้ด้วยเป็นมึงโล
กูไม่
เอาไว้
มึงอ่านเมื่อไหร่กูสวย
ก็แต่ใครมีเซนส์เลือกการเล่นพีบีก็เล่นเกมนี้ได้เก่งนะครับ
มือ
เออสองร้อยเพชรเออแม่งกูเพิ่งรู้นะกูได้
พูดมีของเกี่ยวเลย
สองสองร้อยเพชร
เล่นเกมอะไร
Sniper Fury
เป็นสามร้อยห้าสิบ
อัดอยู่อัดอยู่
จะกระไดไงดิ ไม่รู้อ่ะ
เดินได้ไหม
ไม่
ไม่ได้ เรียนอันหมูกู้ไหมดูบีบีสุดๆเดินได้
ใครมันบอกมึงไอ้เนี่ยกูอยากรู้
อ่ะฮะ
ดูเลย
อ้าว
มึงเนี่ยดู
โหลดชื่อเกม
กูยังงงเลย โอ้ยอ่ะเอ้ย
ชื่อเกมว่าอะไรเอ่ย
ดอกกูตายตายตายเดียว ได้ไม่ไหนไปเดียว
ปลดล็อกไม่ได้ด้วยนะ อ่ะ อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสาวๆหาย
อ๋อ
เฮ้ยสาวๆหาย
เนื้อเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยหายเฮ้ย
เออผมเล่นโหมดนี้กันแล้วกัน
เฮ้ยหายไหนวะ
ที่บอกมีตัว
ยังไม่ถึงไหนเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่หายวะ
ไหน
เออมา
ก็ถ้าเสียงมันชุลมุนเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนไอ้คนที่นั่งข้างๆผมนี่ก็เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ง่ายไป
มันคือเกมอะไรวะ เกมไหน เดี๋ยวจะโหลดมารีวิว อ๋อ เกมใหม่ในไลน์เหรอ อะไรนะ Battle Battle Head เหรอ Battle หัว
แล้วกูจะไปลอง
ครับ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ครับ
มันจะรู้ได้ไหม
ยิงเป้านะครับผม อ้าวชิปหายแหละ เฮ้ยหาย นี่ครับ มาปุ๊บปั๊บ บึ้มได้ช็อต
เดี๋ยวกูจะไปหาลอง
ก็เนี่ยไวไฟ
ไหน
ก็เนี่ย
บูมยอด
ก็ดูจับถูกตอนดูไวไฟ
นะครับผม
ก็ให้กูลองแนว
ลองไฟเดียวกันดู
จ้า
เน็ตเปิดยังตอนนี้
มึงก็ลองไวไฟเสือ
เออ กูเปิดอยู่เนี่ย อัดวิดีโอด้วย อัดวิดีโอ
เดี๋ยวเกม
อ่า เดี๋ยวมึงคอยดูใน YouTube
ลงเนี่ย
กูลงไปแล้วคลิปหนึ่งอ่ะ
ดีไหม
ไม่รู้
ไม่จำมันไม่
มันไม่ใช่คลิปเล่นเกม เป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้
มีใครติดตามแล้วเนี่ย
อัปเกรด
โอ้แปดสิบแปดตำลึงตุงตุงโต๊ะ
ป้าบ แม่มปาก วัดดวงแม่มเลย เออเสียงเจียวจ้าวมาก
โอ้โหได้เกือกเสือเกือกเสือ
อะไร
มึงไม่มีนายไหนต้อง
เกือกเสือไม่ได้เรื่องมึง
โอ้
มันมีเชื่อมต่อกันไหม
ย
แล้วกูยังมีคนกูอ่ะ
แม่งอยู่ไหนวะ
กูส่งไปน่ะจะนั่นน่ะมึง มียักษ์มีคนติดตาม You're in a sniper's crosshair. Take him out now. ไอ้พวกในทีมอะไรให้มึง
นี่ใคร เอ็ม เอ เอ็ก
เออ
อุ้ยแหละเขา
ฟัก
เอ็ม เอ เอ็ม
เอ็ม เอ เอ็ก
เริ่มใหม่นะครับ เมื่อกี้หาไม่เจอ
ส่งไปเลย
Engage when ready. ไปไฟ
กูรู้แหละ ไม่ตาย เอา
You've got competition. Take 'em out.
อะไรเนี่ย เออ ตายนะ
โอ้โหเวลยี่สิบมาขอกูเลยเพื่อน
แต่มึงมีกี่คน
อ่า นะครับ
ก็นี่เพื่อนกู
ไม่ตายต้องไปอัพปืนมาใหม่
นี่เพื่อนกู
สองดิ
แค่นี้ หกคน
ตายนะมึง
นี่ในเพื่อนนั่นนี่ นี่
มาแน่นอน
นี่คนเนี่ย
เดี๋ยว
สไนเปอร์แก
เออ
มา ได้
ไม่ได้นี่
ลองลองลอง อันนี้ นี่นี่
แม่งไม่เล่นไวไฟ
กูไม่เปิด
ฮะ
ไม่เปิด
เฮ้ยเฮ้ยเจอเว้ย
ไวไฟมือศูนย์น่ะ ไม่กูเรียนไหนวะ
เฮ้ยเจอเว้ยเจอเว้ย
ตอนนี้ไม่เปิด
เฮ้ยกูเรียนใกล้แม็กไอ้ต้องต้องเรียนใกล้แม็ก กูนะมองนะเออเรียนไฟไฟเสือเหี้ย
เออ